พี่
ถ่ายไงคนประจวบนี่ไงจะกลับบ้านเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนเด็กเรียนที่โรงเรียนอะไรที่ประจวบ
โรงเรียนธรรมรัตน์ครับ
ธรรมรัฐอยู่ประจวบเลย
อยู่บางสะพานครับ
บางสะพาน
รองเท้าพี่
รองเท้าพรีเซนเตอร์ซื้อเอง
ผมซื้อเองพี่
เดี๋ยวรอเราได้เล่นบ่อยๆก่อนเราถึงจะได้มีพรีเซนเตอร์
ได้
นะเอาแล้วพอโตขึ้นมามัธยม
แล้วยมผมมาเรียนกรุงเทพครับ
มาเรียนกรุงเทพแล้ว สมัยก่อนพี่ชายเราไปนะโฆษกเขาประกาศเลย
ใช่
คนประจวบ พ่อกับแม่ก็อยู่ประจวบนะตอนนี้
ใช่ครับ ครอบครัวอยู่ประจวบ
พอกลับ area ที่บ้านจะเรียบร้อยขึ้นนะครับพี่น้องทอดสนิท
อะไรนะครับ
สวัสดีครับ
ผมเรียบร้อยอยู่แล้วครับพี่
จริงอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านประจวบเนี่ยจะเรียบร้อยขึ้นแล้ว
ผมเรียบร้อยตั้งนานแล้วพี่
โอเคแต่พี่เข้าใจแล้วแหละทำไมแบบพี่แบงค์เขาถึงดูดื้อๆอ่ะเพราะเขาได้พ่อมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เราได้แม่
ใช่ผมได้สองคนครับ ผมไม่ดื้อครับผมเด็กดีผมเด็ก ตั้งใจอะไรเงี้ย
โอเค
ดันโยครับผม
ชัดมากเลย
เป็นคนดีไหมครับ
เมื่อกี้บอกว่านิสัยเหมือนพี่ชายแน่ๆเลย
ใช่เห็นวันนี้ โอ้น่าจะจบแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่แต่เขาบอกว่าเขาดี
เขาผมเป็นคนดี
เขาบอกพี่เชื่อไหม ก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
เออ
บัตร ประมาณที่ผมพูดอะตั้งแต่ผมเห็นว่าพี่เขาเป็นแบงค์เนี่ยจบแล้ว กูสงสารมึงที่หายคิดว่าดีที่สุดต้องออกจากเขาเนี่ยแหละต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งได้ดีแน่นอน ต้องมาอยู่แบบเนี้ยโอ้โห
บ้าทันโย
นี่จะบอกให้ผมย้ายทีมเหรอ
คลิปนี้พ่อเขาดูนะ
ดูเหรอ
ใช่ฮะ
ขอโทษพ่อที่พูดความจริงครับ
เออพี่สงสัยนะตอนจุดโทษทำไมให้เอี้ยงยิงนะ
นี่ไงทุกคนนี้ไงไม่มีคนอยากยิงไง
ไม่มีคนอยากยิง
ต้องให้เขายิงไงเขาต้องมีความรับผิดชอบบ้างเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นบ่อยด้วยถ้ายิงถูกโทษ
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
เขาได้มีโอกาส
อ๋อ
น่าจะนี่ต้องออกชื่อจากทีม
ไม่แต่พี่เขาชอบแบบยิงเสาพี่
เออ
ก็ชอบเป็นแบบนี้แหละเวลาเกมแบบนี้คนไม่กล้ามายิงเท่าไหร่
เออ อ่าพี่จำได้ยุคเก่าๆธีรศิลป์อะไรเงี้ยก็ไม่ยิง
ใช่ไม่ยิงอ่ะ
ไม่ยิงมุยไม่ยิง
ผมจำได้ด้วยวันที่ผมทำให้ผมมายิงจุดโทษ เราเจออะไรนะทูบังกอกคาโตน่าไม่ใช่ทู
อ่าอ่าอ่า
จุดโทษผมรีบไป
อ่า
ดึงบอลมา
อ่า
ก็กลับมาไม่หายหมดแล้ว
<laughs> สุดท้ายใครยิง
สุดท้ายก็ต้องยิง
ยิงเข้าไหมพี่จำไม่ได้
เข้าครับ
เข้า
อ่
เ
โอ้โหเป็น
า
อ๊ะ
ธรรมดา
เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้
กลับไปดูไม่ได้แอค
act ใช่ไหมครับ ไม่ได้ act
นี่
เคยดูเขาไหมอะ
โอ้โห
รู้ท่าดีใจเขาไหม
เนี่ย
ท่าดีใจครับ
ถ้าเขาดูผมนะน่าจะมึงเก่งแล้วนะตอนนี้มึงไม่ดูกูหรอก
ไม่ผมชอบทรงผมอย่างเดียวไงครับ
เห็นไหมไปดูแค่ผมอย่างเดียว
อืม อ่
โมฮอค
ดูฟ้องดิ
า
โมฮอค
ฟ้องไปดูกูเห็นไหมเก่งปะล่ะ
พี่บ้องทำไงพี่ถ้าดีใจถ้าดีใจดันโยนะพี่
เออ <laughs> ท่าดีใจ เออ
นี่ไง
เอ๊ะ
คนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อจุ๊บแบน
เดี๋ยวยิงได้ทำท่าอย่างนี้ได้ป่ะ
เห็นบ่อยเลยสมัยนั้นอ่ะอยู่ใต้ตรงใต้ตึกอ่ะตึก
นึกว่าเล่นบอล
หานวดหาอะไร
พรีเซนเตอร์อาดิดาสเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ซื้อเอง
เป็นพรีเซนเตอร์อาดิดาส
เขาส่งมาให้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาสงสาร
เซ็นยังจะเซ็นยัง
ไม่มีวาสนาได้เซ็นหรอก
ให้ตัดพ้อเฉย
อย่าไป
อ๋อดีใจด้วยมี
อย่าไปเครียด
ดีใจด้วยติดทีมชาติอยู่23
ผมครับ
จะไปยัง เป็นกัปตันเลยป่ะ
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่
เออ
แต่ถ้าเขาให้เป็นกัปตันนะ
เดี๋ยวไปเล่นเวทแขนกัน
ไอ้ยาจะได้สวมปลอกแขนนะ
วิ่งโค้งเงี้ย
ทำไมอ่ะกล้ามใหญ่ ฮะอ๋อนั่นก็ชุดใหญ่ นั่นก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ เออสตั๊ดสวยเว้ย แต่พี่เกมใส่ไปครั้งเดียวแล้วก็เท้าพลิกเลยป่ะ
ใช่ครับ
คู่นี้ยิงบอลดีแน่ผมว่า เฮ้ยจับบอลดีแต่ยิงไม่ค่อยดีนะ พี่เกม
เอ้ยมีแต่รองเท้าสวยๆกันด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้อะไรอ่ะ
อาดิดาส
อาดิดาส
A50 ครับ
A50 ซื้อเองไหม
สปอนเซอร์ครับ
ไอชา
ขอบคุณ Adidas Thailand มากๆเลยนะครับ
แอบ tie-in อีกเว้ย
ที่ช่วยสนับสนุนเด็กตาดำๆอย่างผมครับ
ครับ
ถ้าซื้อเองก็ไม่มีทางซื้อครับ
ครับอุปกรณ์กล้องยังมาบ่นกับพี่มันผ่อนไม่หมด
5:11
ไปถึงเวลาเหรอ
ถึงเวลาแล้วครับ
เอาไป พ่อยืนรออยู่
พ่อซีโฟครับ
พ่อซีโฟอีกแล้วเหรอ เออ
กี่รอบเนี่ยใครแกล้งเองว่าทำมัน เปิดออเดอร์ไง มันเนี่ยไปยอมรอบไม่เปิดออเดอร์ตั้งรอบเลย
เคยเปิดรอบนึง
ไม่ได้เล็กไป
เคยเปิดรอบนึง
ใส่ไม่ได้เก็บ
หลังๆแม็กได้ลงสำรองเยอะขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ดีใจด้วยครับ
ครับผมขอบคุณ
เพราะพี่รู้ว่าแบบทุก 5 นาทีหรือ 3 นาทีของแม็กมันมีค่ามาก
ครับ
เห็นความมุ่งมั่นเลยเห็นความทุ่มเทเลยอะ หวังว่าอนาคตจะได้เล่นบ่อยๆนะแม็กนะ
ครับหวังว่าครับ
หวังว่านะ อย่างน้อยเราลงไปเราได้โชว์ให้เห็นละ ฮะ
ไม่
ซูเปอร์สตาร์อุซเบย์
ใช่ซุปเปอร์สตาร์
<laughs> พี่อาจไปเห็นคอมเมนต์มีคนแบบบอกว่าทำไมไม่ให้แม็กเล่นเยอะๆเนี่ยพี่ก็ดีใจด้วยแม็กก็เริ่มได้เล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับก็
ก็
รอโอกาสครับ ก็อยู่ที่โค้ชครับ
อยู่ที่พ่อซีโฟใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ที่พ่อซีโฟ
<laughs>
1 นาที2 นาทีก็เต็มที่อยู่แล้วครับ
นะอย่างน้อยปีหน้าได้เห็นแล้วว่าได้เล่นเยอะขึ้นแน่ๆ
ครับ
ครับ